เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
อีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงค่ะ ที่ตอนนี้ใครหลาย ๆ คนก็แสดงความห่วงใยนะคะ
อืม
แล้วก็เฝ้ารอติดตามอาการอยู่ ก็คือพี่ณวัฒน์อิสระไกรศีลนั่นเองนะคะเพราะก่อนหน้านี้มีภาพออกมาเราเห็นแล้วต้องบอกนะว่าตกใจนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าแกเนี่ยต้องใช้เครื่องออกซิเจน
อืมใช่ค่ะ
ช่วยด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีข่าวลือออกมาหนาหูเหลือเกินคุณผู้ชมว่าตอนนี้พี่ณวัฒน์อาการทรุด
อืม
เนี่ยค่ะคนใกล้ชิดเลยต้องออกมาชี้แจงนะคะ ถึงอาการล่าสุดของพี่ณวัฒน์รวมถึงโชว์แชทไลน์ดูด้วยว่าเอ้ยยังไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่ายังสามารถที่จะพูดคุยสื่อสารแล้วก็แชทกันได้ เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยมาจากคุณน้ำพัชรพรค่ะ ซึ่งเป็น Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้เอ่อออกมาพูดถึงความคืบหน้าเรื่องอาการป่วยของพี่ณวัฒน์เนี่ยค่ะ หลังจากที่หลายคนบอกว่าโอ้ยสงสัยเชื้อลงปอดไป สงสัยอาการจะหนักมาก
อืม
เพราะว่าภาพที่มันออกมาหลายวันก่อนหน้านี้ก็ดูแล้วไม่ไม่ไม่ไหวเลยไอ
ค่ะ
ยู ไอ ซี ยู แล้วก็ไม่รู้ คุณน้ำพัชรพรเนี่ยค่ะ ก็ได้ใช้ Facebook ของคุณณวัฒน์นะคะ ซึ่งใช้ชื่อว่ามิสเตอร์ณวัฒน์อิสระไกรศีลนะคะ โพสต์ภาพล่าสุดของพี่ณวัฒน์แล้วก็ระบุแคปชั่นบอกว่าเป็นภาพเมื่อ สาม วันก่อนเข้าห้องให้ออกซิเจนความดันสูง โดยขออนุญาตไม่ตอบเรื่องของอาการตามคำแนะนำของแพทย์ นอกจากนี้ค่ะ เธอยังได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวของตัวเธอเองด้วยนะคะ บอกว่าอย่าไปเชื่อที่มีคนแอบอ้าง เป็นวงในหรือว่าคุณณวัฒน์เนี่ยอาการทรุดหนักจนไม่ไหวแล้ว แล้วก็ได้เปิดเผยแชทสนทนาล่าสุดที่ได้คุยกับพี่ณวัฒน์ด้วยนะคะ บอกว่า วันนี้รักษาหนักอยู่และบอกให้น้องเนี่ยใจเย็นๆ
อ
ไม่ต้องไปตือบโต้อะไร
ม
เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่กับคุณหมอแล้วไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลไป
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครหลายๆคนที่กังวลใจว่าพี่ณวัฒน์จะอาการเป็นอย่างไรนะคะ ก็อัปเดตให้ทราบกันเนาะ
อืม คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยหลายๆคนเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปดูตามเพจต่างๆและเพจบางเพจเขาผู้ชมขามันไม่มีข้อมูลอ้างอิงใดๆเลย
อืม
หยิบรูปพี่ณวัฒน์ขึ้นมานะมีรูปล่าสุดเนี่ยก็คือใส่เครื่องช่วยหายใจ
ใช่
ข่าวเนี่ยเขียนกันไปต่างๆนานาว่าสุดนั่นสุดนี้จนหลายๆคนเป็นห่วงพอเราคลิกเข้าไปดูอ้าวบางเพจมันเป็นเพจเรียกยอดวิวอ้าวเพจบางเพจมันเป็นการปั่นยอดวิว
อืม
รวมไปถึงค่ะเพจบางเพจหาเงินโดยวิธีการให้คนเนี่ยกดคลิกเข้าไป ล่อคนเข้าไปแบบนี้อันนี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเล็กซี่มีโอกาสคลิกเข้าไปดูตามเพจอย่างนั้นเพจมันไม่น่าเชื่อถือเลยคุณผู้ชม
เอออย่าหากินกับ
อย่าไปหากินกับความทุกข์หรือว่าความไม่สบายใจของคนอื่นและที่สำคัญการอ้างตัวคุณคะอ้างตัวว่าเป็นวงใน
อะไรแบบนี้ อืมในแค่ไหน
วงไพ่ วงไพ่นี่ยังน่าเชื่อถือมากกว่าวงในนะคุณเอถ้ามีคนบอกว่ามีคนเนี่ยสนิทกับคุณแล้วเป็นวงในของคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกไงบ้างคะ
<laughs> ในแค่ไหน ไม่ชอบเลยอะรู้สึกไม่ไม่รู้สึกไม่ดีเลยอะที่มีคนมาแอบอ้างแบบนี้ขอร้องนะคะว่าอย่าหากินกับความรู้สึกของคนอื่นแบบนี้
อืม ค่ะ ใช่
โอเคใช่ภาพที่เราเห็นเนี่ยใครเห็นก็ต้องตกใจจากภาพพี่ณวัฒน์ที่ใส่เครื่องช่วยหายใจแบบนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็อาจจะเรื่องของการสื่อสารว่าโอ๊ยเนี่ยสื่อสารไม่ได้แล้วก็คนป่วยอยู่อะค่ะ
ค่ะ ใช่
มันก็จะมีเรื่องของระบบทางเดินหายใจที่มีปัญหา พูดเยอะๆก็จะอาจจะมีอาการหอบเหนื่อยบ้างเป็นธรรมดานะคะอืม
จริง และการสื่อสารต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โอกาสที่จะหายเนี่ยสูงมากนะเปอร์เซ็นต์ในการหายหรือว่าเปอร์เซ็นต์ในการรักษาตัวเนี่ยแพทย์ไทยเก่งมากๆค่ะ
จริง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะหายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็เป็นได้รวมไปถึงบางท่านเชื้อลงปอดไม่ได้หมายความว่าอาการจะทรุดนะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่า
อืม มันฟื้นฟูได้ค่ะมันฟื้นฟูได้
ฟื้นฟูได้นะถูกไหมคะคำว่าเชื้อลงปอดหลายๆคนค่อนข้างกลัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเชื้อลงปอดสามารถดูแลรักษาถ้าอยู่ใกล้คุณหมอเนี่ยคุณหมอเขามีวิธีการในการดูแลรักษาอย่างแน่นอนซึ่ง คำว่าเชื้อลงปอดไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องทรุดนะเอาเป็นว่าแบบนี้คุณผู้ชมขามองข่าว
จริงๆ
ให้มันเป็นแบบสบายๆอย่าไปมองว่าโอ๊ยทรุดแล้วน่าเป็นห่วงโน่นนี่นั่นไอ้ข่าวพวกนี้ก็ไม่ควรที่จะออกมาเขียน
อืม
ควรที่จะฟังจากปากเขาหรือว่าควรที่จะฟังจากคนใกล้ตัวซึ่งคุณน้ำเนี่ยเขามีการไลฟ์สด
อ่า
ไลฟ์สดใน Facebook ของพี่ณวัฒน์นี่แหละค่ะก็มีการบอกชัดเจนว่าอย่าอ้างตัวนะว่าเป็นคนวงในเพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งคุยกับพี่ณวัฒน์เอง
อ่าอันนี้ใกล้ชิดจริง
แล้วทุกคนอ่าใช่ค่ะพี่เอได้มีโอกาสได้ดูน้องน้ำไลฟ์สดบ้างไหมคะ
อ่าดูอยู่ค่ะได้อยู่
อ่ะซึ่งเขาบอกแบบนี้ว่าคนเนี่ยพยายามอ้างตัวว่าเป็นวงในคนใกล้ชิดคนสนิทคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้น
อืม อืม
ซึ่ง มันไม่มีใครยืนยันได้ว่าสนิทจริงหรือเปล่าเพราะตราบใดที่ เขาเนี่ยคือคนสนิทของพี่ณวัฒน์เขาถือ account เขาถือ password ในการที่จะดูแลเพจที่ชื่อว่ามิสเตอร์ณวัฒน์อิสระไกรศีลนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยคือวงในสุดแล้ว
ได้อืม อ่าเพราะว่าเรื่องแบบเนี้ยมันต้องเป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้จริงๆนะคะถึง่จะให้
อืม ใช
password ให้ account อะไรกันได้เนาะเออเพราะฉะนั้นขอร้อง
ค่ะ ใช่สิ่ง
ขอร้องอย่าสร้างความลำบากใจอย่าสร้างความไม่สบายใจเลยเพราะว่าณวันนี้มันก็แย่กันมากพออยู่แล้วอย่าซ้ำเติมกัน
อืม ค่ะ อืม จริงสิ่งที่สำคัญกำลังใจค่ะมอบให้กันดีที่สุด
อืม เออ จริง
ไม่ต้องไปถามหรอกว่าอาการเป็นอย่างไรแต่ ควรที่จะส่งกำลังใจไปหาเขามากกว่า ขอให้หายไวๆนะคะขอให้รักษาตัวให้หายโดยเร็ววัน
เออ ใช่ค่ะ
แบบนี้จะดีกว่า
เอ่อพอพูดถึงเรื่องของกำลังใจเคยมีโอกาสได้คุยกับผู้ป่วยโควิด
อืม
สิบเก้า ซึ่งณขณะนี้เนี่ยหายป่วยแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าในช่วงที่ป่วยอยู่เนี่ยคุณหมอพูดเลยบอกว่า
ค่ะ อืม
ขอให้กำลังใจดีเข้าไว้นะ เพราะถ้าเรากำลังใจดีเนี่ยโอกาสหายโอกาสฟื้นตัวมันก็จะเร็วด้วยเหมือนกัน เพราะโรคพวกนี้มันจะ
ค่ะ
ทำให้เราอ่อนแอได้ในภาวะที่จิตใจของเราอ่อนแอ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้มแข็งกันเข้าไว้นะคะ และถ้าใครรู้สึกว่าระบบทางเดินหายใจเริ่มไม่ค่อยดี เริ่มไม่ค่อยสะดวกหายใจไม่เต็มอิ่มอะไร คุณหมอก็มีวิธีการแนะนำอยู่ ให้ไปหาดูได้ตามเพจต่างๆ
ค่ะ
หรือว่า search ใน Google ก็ได้ ลักษณะของวิธีการนอนคว่ำ
อื
ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถหายใจเข้าปอดได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นและปอดมันทำงานได้ดีขึ้น
ม ค่ะ
อาจจะช่วยได้บ้างในระดับหนึ่งสำหรับคนที่ รอคอยเตียงที่โรงพยาบาลอยู่นะคะ ที่อยู่ที่บ้านก็ลองทำดู
ใช่ ค่ะ
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews